นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสินแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรม ตลาดนัดประชารัฐออมสินทั่วถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก็ต้องการส่งเสริมสินค้าในระดับกลุ่มฐานราก และก็ เอส เอ็ม อี เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน โดยที่ในงานเนี่ยก็จะมีการออกร้าน โดยมีร้านค้าต่างๆ ก็มีดาราศิลปินมากมาย ขอเชิญชวนไปร่วมกันอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าที่ไปออกร้านกับโครงการตลาดนัดประชารัฐครั้งนี้นะครับ ไปดูคอนเสิร์ตนะครับ มีการแสดงมากมาย
ทั้งนี้ตลาดนัดประชารัฐออมสินทั่วถิ่นไทยในปีนี้จัดขึ้นทุกสิ้นเดือนรวมทั้งหมด แปด ครั้ง แปด เดือน แปด จังหวัด เริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป นอกจากนี้ยังมีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งสำหรับนักเรียนที่เป็นสมาชิกโครงการธนาคารโรงเรียนธนาคารออมสิน ภายใต้แนวคิดเสียงใสไม่ชมพู ชิงทุนการศึกษารวมกว่า แปดแสน บาท อีกทั้งยังมีกิจกรรมสันทนาการจากศิลปินดารานักร้อง ตลกและคอนเสิร์ตอีกด้วย